รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จา มิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะรายการของเรายังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้กับวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะวัดต่างๆนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวพุทธนั้นได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศลสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาด้วยกันวันนี้เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับท่านสาธุชนผู้สนใจในการมาร่วมบุญกุศล บำเพ็ญบุญกุศลทอดกฐินสามัคคีที่วัดสระแก้ว ตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองทุกทุกท่าน วันนี้วัดสระแก้วได้ปรารภในการทำบุญทอดกฐินสามัคคี เรื่องกฐินนี้เป็นเรื่องของ ท่านพุทธศาสนิกชนที่จะต้องมาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกัน คำว่ากฐินเนี่ยแปลว่าไม้สะดึง ในการขึงผ้าให้ตึงเพื่อจะเย็บย้อม ให้สำเร็จ แล้วกฐินเนี่ยเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของท่านสาธุชนทั้งหลายเพราะว่า กำหนดไว้ปีหนึ่งมีครั้งเดียว แล้วในครั้งเดียวนั้นก็มีแค่เดือนเดียวด้วยเขตมีแค่เดือนเดียว ฉะนั้นจึงได้อานิสงส์มาก การทอดกฐินเดือนเดียวแล้วก็ต้องมีเจ้าของเดียวด้วย แล้วผู้ที่จะพระสงฆ์ที่จะรับกฐินได้ต้องมีห้ารูปขึ้นไปจึงจะรับกฐินได้ น้อยกว่านั้นรับกฐินไม่ได้ นี่ตามที่พระวินัย นิยมบรมพุทธานุญาตว่าไว้ ฉะนั้นขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายนึกไว้เสมอว่า เราโชคดีได้มีโอกาสทอดกฐิน เพราะการทอดกฐินนั้นเป็นเรื่องของญาติโยม ที่จะต้องนำมาทอด การทอดกฐินเรื่องกฐินจริงๆนั้นไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องของผ้า เป็นเรื่องของความสามัคคี สามัคคีของโยมที่ร่วมกันอย่างหนึ่งสองสามัคคีของพระสงฆ์ ในการ ทำจีวรสมัยโบราณ สามัคคีในการพิจารณาพระสงฆ์ที่จะเป็นองค์ครองกฐินด้วย ฉะนั้นเป็นเรื่องของความสามัคคีตลอดเรื่องเรื่องกฐินนี้ ฉะนั้น วันนี้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้นำ สิ่งของมาเป็นบริวารกฐินก็ดีหรือติดปัจจัยเป็น บริวารกฐินก็ดีก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน แล้วกฐินนี้ ขอให้ท่านสาธุชนปีนี้คุณ พระสิทธิ์ กับคุณพรพินันท์พินิจเรืองศิลป์ได้เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าของขายผ้าประตูน้ำกทม นะ ประตูน้ำกทม ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพพร้อมกับทุกท่านทั้งหลายสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายนึกไว้เลยว่าการทอดกฐินนี้ ผู้วัดวัดนั้นพระสงฆ์ก็จะได้รับอานิสงส์ห้าประการหนึ่ง ไปไหนไม่ต้องบอกลา ไปได้ได้อานิสงส์จากกฐินแล้ว สอง ไปไหนไม่ต้องเอาผ้าไปครบสามผืน สามผืนก็คือมีสังฆติจีวรสบง สาม ฉัน ปรัมประโภชนะเรียกว่าฉันเป็นหมู่เป็นวงได้ ตอนก่อนนั้นอยู่องค์เดียว สี่ ลาภที่เกิดขึ้นในวัดนั้นก็ เป็นของพระที่จำพรรษาอยู่ในวัดนั้น ข้อสุดท้ายเก็บอดิเรกจีวรได้ นี่เป็นอานิสงส์กฐินและญาติโยมก็จะได้รับบุญกุศลก็คือหนึ่ง เป็นการ ดำรงพระพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรสืบต่อไปสองเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ให้ ยื่นยงมั่นคงสืบต่อไป สาม เป็นการแสดงความสามัคคีของหมู่คณะของญาติโยม ดัง บาลีว่าสุขาสังกัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการทอดกฐินของญาติโยมนั้น จะได้บุญมากก็อยู่ที่หนึ่งต้องตั้งใจ ตั้งใจทำตั้งใจตั้งแต่เป็นเจ้าภาพจองกฐินแล้วสองตั้งใจจำ สามตั้งใจปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มเป็นเจ้าภาพก็ดีหรือมาร่วมบุญกุศลก็ดี ทุกอย่างอยู่ที่ตั้งใจทางนั้นเมื่อท่านตั้งใจแล้วจะสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังบาลีว่าศรัทธาสาธุปฏิติตา เมื่อมีศรัทธาตั้งมั่นแล้วทำอะไรก็สำเร็จทุกประการ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมบุญทอดกฐินในวันนี้ ท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดี หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้ทุกท่าน เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญก้าวหน้า ในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ และขอให้ ญาติสนิทมิตรสหายท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาวันนี้จงประสบแต่ความสุขความสวัสดีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ลาภยศสุขสรรเสริญเจริญมาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง บุญกุศลที่ทุกท่าน ได้มาร่วมบุญทอดกฐินในวันนี้ถวายทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม ขอให้มีสติปัญญาเลิศล้ำรู้แจ้งเห็นจริงในพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันขอเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในช่วงเวลาสั้นๆที่เราพบกันในทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์และอย่างน้อยรู้สึกสุขใจค่ะหลังจากจบรายการอาจจะได้มีโอกาสเดินทางไปตามวัดต่างๆที่เราแนะนำและอย่าลืมนะคะติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยกับเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ